เงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาทฉลุยนะครับคลังเผยกฤษฎีกาเนี่ยไฟเขียวพรบกู้เงิน ห้าแสนล้านบาทก็อย่างตามที่ข่าวที่ออกมานะครับว่าวันนี้นะครับการออกพรบเงินกู้ ห้าแสนล้านบาทเพื่อจะนำมาใช้ในโครงการดิจิตอลวอลเล็ตนะครับ หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยนะครับก็ได้มีการนะครับส่งคำถามไปหากฤษฎีกาซึ่งแน่นอนครับทางกฤษฎีกาเองนะครับก็ตอบกลับมานะครับไม่ได้บอกว่าทำได้หรือไม่ได้แต่เหมือนกฤษฎีกาจะตอบมาเรื่องของข้อกฎหมายนะครับในการที่นะครับในมาตราต่างๆนะครับก็อยู่ที่ทางคลังเองนะครับจะตีความนะครับที่กฤษฎีกานะว่ายังไงซึ่งแน่นอนครับว่า หลายๆคนก็วิเคราะห์ว่าเอ๊ะที่กฤษฎีกาบอกนะมันมีข้อกฎหมายที่ที่จำกัดอยู่ แต่ก็อย่างที่บอกว่าวันนี้มันอยู่ที่อำนาจนะครับของรัฐบาลว่าจะเดินหน้าต่อหรือจะยังไงซึ่งแน่นอนครับล่าสุดนี้เห็นบอกว่าคลังบอกว่ากฤษฎีกาเนี่ยไฟเขียว ไฟเขียวในที่นี้ของคลังไฟเขียวในเรื่องไหนยังไงและสุดท้ายแล้วจะมีการออกพรบเงินกู้ห้าแสนล้านและเงินอ่าตรงนี้จะติดขัดตรงไหนอีกหรือเปล่าก็คงต้องรอติดตามกันนะครับคนที่มีความหวังเรื่องของเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาทก็ยังได้ลุ้นกันยังได้หวังกันนะครับว่า โอกาสที่จะได้เงิน หนึ่งหมื่น บาทก็มีแต่หลายๆคนก็บอกว่ามันเป็นไปไม่ได้แล้วก็ต้องรอดูครับเพราะอย่างที่บอกว่ารัฐบาลเอง นะครับ มีอำนาจอยู่ในมืออยู่แล้วที่จะ เขาเรียกดันก็ได้นะครับจะดันหรือไม่ดันหรือจะล้มหรือไม่ล้มก็อยู่ที่รัฐบาลสามารถทำได้อยู่แล้วนะครับเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยฉลุยคลังเผยกฤษฎีกาไฟเขียวพรบกู้เงิน ห้าแสนล้าน รัฐมนตรีช่วยคลังเผยกฤษฎีกาไฟเขียวเดินหน้าตามมติครม.ออกพรบกู้เงิน ห้าแสนล้านบาทแจกเงินดิจิตอลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทระบุมีข้อสังเกตต้องดำเนินการตามกฎหมายรับฟังความคิดเห็นคาดสัปดาห์หน้าประชุมคณะกรรมการสรุปแนวทางลุยต่อยันเริ่มได้พฤษภาหกเจ็ด นายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังเนี่ยเปิดเผยว่าคณะกรรมการกฤษฎีกาเนี่ยได้ส่งคำตอบของคำถามที่คณะกรรมการนโยบายโครงการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทผ่านดิจิตอลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น ส่งไปถามกฤษฎีกาเรียบร้อยแล้วซึ่งคำตอบกฤษฎีกา เป็นไปตามอำนาจของครม.และทางคณะกรรมการนโยบายที่จะดำเนินการกู้ตามพระราชบัญญัติหรือพรบกู้เงิน ห้าแสนล้านบาทเพื่อทำโครงการดิจิตอลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทได้ซึ่งเชื่อว่าการเดินหน้าโครงการจะเป็นไปตามกรอบเวลาที่กำหนดไว้นะครับให้สามารถใช้จ่ายได้ในเดือนพฤษภาหกเจ็ด อย่างไรก็ตามคณะกรรมการกฤษฎีกามีข้อสังเกตบางข้อเช่นการออกพรบกู้เงินเนี่ยจะต้องเป็นไปตามมาตรา ห้าสิบสาม และมาตรา ห้าสิบเจ็ด ภายใต้พรบวินัยการเงินการคลังจะต้องมีการรับฟังความคิดเห็นอย่างรอบด้านซึ่งในวันนี้กระทรวงการคลังได้มีการพูดคุยกันในเบื้องต้นยังไม่ได้ข้อสรุปใดๆขณะที่ขั้นตอนต่อไปจากนี้จะมีการนัดหมายเพื่อที่จะประชุมคณะกรรมการนโยบายคาดว่าภายในสัปดาห์หน้าเนี่ยจะมีการประชุมคณะกรรมการและจะมีการหารือกันในที่ประชุมครม.ในวันที่ เก้า มกราคม หกเจ็ด เมื่อประชุมหา วันที่ เก้า มกราคม หกเจ็ด นี้เป็นเมื่อประชุมหาข้อสรุปในการดำเนินการต่อไปแล้วก็จะขอความกรุณาจากเลขากฤษฎีกาช่วยสรุปคำตอบของคณะกรรมการกฤษฎีกาว่ามีข้อสังเกตและมีวิธีการดำเนินการอย่างไรต่อไปอย่างไรนะครับเพื่อนำเสนอและ จะมีมติเดินหน้าอย่างไร กฤษฎีกามีความเห็นว่าทำได้แต่มีข้อสังเกตว่าจะต้องเป็นไปตามกฎหมายเช่นสถานการณ์วิกฤตไม่สามารถตั้งงบประมาณได้มาตรา ห้าสิบเจ็ด ความคุ้มค่าของโครงการต้องมีการประเมินผลก่อนและหลัง รับฟังความคิดเห็นให้รอบด้านจะต้องมาดูว่าจะทำกลไกอย่างไรเพื่อที่จะได้รับฟังความคิดเห็นเสียงสะท้อนของประชาชนหรือสะท้อนจากสุขของหน่วยงาน ทั้งนี้รัฐบาลยืนยันว่าสถานการณ์เศรษฐกิจขณะนี้ค่อนข้างเปราะบางประชาชนอยู่ในความเดือดร้อนขณะนี้เป็นสถานการณ์ที่ฝ่าย หลายฝ่ายเรียกร้องตรงกันว่าคงต้องดำเนินการกระตุ้นได้แล้วแต่กลไกทั้งหมดเมื่อมีข้อสังเกตจากคณะกรรมการกฤษฎีกาเป็นหน้าที่ของคณะกรรมการรวมถึงรัฐบาลในการที่จะหาคำตอบและรายละเอียดที่ครบถ้วนเพื่อชี้ต่อสังคมและส่วนงานที่มีหน้าที่ในการตรวจสอบทั้งหมด ส่วนการเตรียมยกร่างพรบกู้เงินนั้นยังไม่แล้วเสร็จ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คาดว่าสามารถทำได้รวดเร็วภายในหนึ่งสัปดาห์ซึ่งรายละเอียดจะประกอบด้วยนะครับหลักการและเหตุผลเนื้อหากฎหมายที่เกี่ยวข้องเอกสารประกอบรายละเอียดโครงการทั้งหมดและรวมถึงรายละเอียดผลการชำระคืนด้วยเป็นต้นก็ต้องบอกก่อนนะครับอันนี้ก็แสดงว่าเป็นข้อมูลที่กฤษฎีกาได้ออกมาซึ่งแน่นอนครับว่าวันนี้ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่ากฤษฎีกาเนี่ยคำว่าไฟเขียว ของคลังเนี่ย หมายความว่ากฤษฎีกาไม่ได้บอกว่าออกได้หรือไม่ได้นะ คำว่าไฟเขียวเนี่ยก็เหมือนกับว่ากฤษฎีกาบอกจะออกก็ได้ไม่ออกก็ได้ก็แล้วแต่ให้ครม.เนี่ยไปตัดสินใจเอาเองไปคิดเอาเองแต่ว่าให้ความเห็นและให้ข้อสังเกตว่านะครับว่าวันนี้ในมาตรา ห้าสิบเจ็ด นะครับในเรื่องของการที่จะออกนะครับนะครับที่เราทราบเนี่ยที่จากข้อมูลที่หลายๆคนออกมาบอกเนี่ยก็คือว่าทางกฤษฎีกาบอกว่า ถ้าวันนี้ตั้งข้อสังเกตว่าวันนี้ถ้าสถานการณ์มันเป็นสถานการณ์ฉุกเฉินอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็คือสามารถให้ออกถ้ามันเป็นสถานการณ์ฉุกเฉินทำไมต้องออกเป็นพรบเพราะพรบเนี่ยมันต้องใช้ระยะเวลาแต่ถ้าสถานการณ์ฉุกเฉินเนี่ยมันต้องรีบต้องใช้นะครับแล้วมันไม่สามารถอยู่ใน เอาไว้อยู่ในงบประมาณรายจ่ายประจำปีได้นะครับมันฉุกเฉินจริงๆก็ให้ออกเป็นพรกซะแต่ทำไมถึงออกเป็นพรบซึ่งแน่นอนครับว่ากฤษฎีกาเนี่ย เขาพูดชัดเจนนะครับตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วถ้ากฤษฎีกาบอกว่า หน้าที่ของกฤษฎีกาไม่ได้บอกนะครับว่า จะทำได้หรือทำไม่ได้แต่ให้ความเห็นในด้านกฎหมายว่าเอ๊ะถ้าถามมาก็ตอบไปซึ่งแน่นอนครับทางกฤษฎีกาไม่ได้ตอบนะครับไม่ได้ตอบว่าไม่ได้หรือได้นะครับไม่ได้ตอบว่าได้หรือไม่ได้นะครับจากคำถามที่นะครับทางรัฐบาลถามไปเนี่ยกฤษฎีกาไม่ได้ตอบว่าทำได้หรือไม่ได้แต่ทางกฤษฎีกาให้ความเห็นว่าถ้าจะทำนะครับก็สามารถที่จะทำได้นะครับแล้วแต่เลยแล้วแต่ครมเนี่ยนะครับแต่ก็ให้ไปดูนะครับในมาตราห้าสิบสามกับมาตราห้าสิบเจ็ดเนี่ยว่ามันมีอะไรขัดหรือเปล่ามันมีอะไรที่ทำไม่ได้ตามกฎหมายหรือเปล่า นั่นมันก็แสดงให้ชัดเจนว่าวันนี้ การที่จะออกพรบเงินกู้ ขัดต่อกฎหมายหรือเปล่าหรือขัดต่อรัฐธรรมนูญหรือเปล่านี่คือสิ่งที่กฤษฎีกาบอกนะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ต้องไปดูว่าวันนี้การที่จะออกพรบเงินกู้เนี่ยห้าแสนล้านเนี่ยนะครับจะออกได้ไหมเนี่ยมันมีกฎหมายอะไรบ้างนะครับในเรื่องของการออก อ่ะ หนึ่งกู้มาเพื่อจะเอาไปแจกแล้วไปกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วบอกว่าเกษตรเศรษฐกิจวิกฤตซึ่งถ้าวิกฤตมันก็ไปขัดแย้งกันว่าเอ๊ะถ้าวิกฤตมันก็น่าจะออกเป็นพรกเงินกู้เพราะว่าถ้าวิกฤตมันก็ต้องรีบเร่งด่วนและจัดการ แต่อันนี้ออกเป็นพรบเงินกู้ซึ่งแน่นอนครับมันก็ไม่ได้วิกฤตเอ๊ะแล้วมันจะออกได้หรือเปล่าซึ่งแน่นอนครับก็อย่างที่บอกว่ากฎหมายประเทศไทยครับมันสามารถ พลิกไปได้ไปอย่างงู้นอย่างนี้ตีความไปทางนั้นได้ตีความไปทางนี้ได้ตีอยู่ที่ใครจะตีความนะครับก็ต้องอยู่ที่รัฐบาลอย่างที่ผมเคยย้ำและเคยพูดเสมอว่าวันนี้ไม่ว่าใครก็แล้วแต่เนี่ยครับจะออกมาตั้งคำถาม ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ ออกมาตั้งวิเคราะห์ออกมาค้านออกมาขวางหรือออกมาอะไรก็แล้วแต่ นโยบายไหนก็แล้วแต่ที่รัฐบาลจะทำ และมันไม่ผิดไม่มีผิดกฎหมาย รัฐบาลไม่สนใจหรอกครับรัฐบาลทำลุย ยกเว้นอย่างเดียว ที่รัฐบาลจะไม่กล้าทำ ถ้ามันผิดกฎหมาย เพราะถ้ามันผิดกฎหมายเนี่ยแน่นอนครับว่าเมื่อรัฐบาลทำไปผลก็เห็นจากที่ผ่านผ่านมาที่การบริหารที่ผ่านมาเนี่ยมีหน่วยงานราชการหรือหลายๆคนก็ต้องติดคุกหนีคดีไปอยู่ต่างประเทศก็มีเพราะฉะนั้นวันนี้การที่จะออกพรบเงินกู้ห้าแสนล้านบาทเนี่ยรัฐบาลเอง ก็ต้องมาดูข้อกฎหมายว่ามีข้อกฎหมายอะไรที่ผิดหรือเปล่าถ้าไม่ผิดผมเชื่อว่ารัฐบาลยังไงก็ดันเต็มที่ยังไงก็ออก แต่วันนี้ที่รัฐบาลไม่สามารถที่จะกล้าออกเป็นพรกฉุกเฉินได้เพราะติดข้อกฎหมาย เพราะถ้าไม่ติดข้อกฎหมายป่านนี้ออกไปแล้วจริงไหมฮะและอีกอย่างหนึ่งเมื่อทำการกู้มาเนี่ยผมอีกว่าอีกเรื่องหนึ่งที่รัฐบาลจะต้องไปดู นั่นก็คือว่าผิดพรบเลือกตั้งหรือเปล่านะครับพรบเลือกตั้งหรือเปล่าเพราะอะไรครับเพราะการที่บอกว่านโยบายแจกเงินดิจิตอลวอลเล็ตเนี่ยก่อนที่จะทำนโยบายนะครับเรื่องนี้ต้องมีการนำเสนอให้กับกกตทราบซึ่งแน่แน่นอนครับกกตก็เอาเอกสารเรื่องนี้ไว้ว่านโยบายแจกเงินดิจิตอล ทำเพื่ออะไรครับเพื่อจะกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับเพื่อจะกระตุ้นเศรษฐกิจวัตถุประสงค์ของนโยบายนี้เพื่อก็ต้องการกระตุ้นเศรษฐกิจ และเงินที่จะเอามาใช้ตามโครงการตามนโยบายนี้เป็นเงินที่เอามาจากการบริหารงบประมาณรายจ่ายประจำปีไม่ได้บอกว่ากู้ แต่เมื่อทำจริงๆแล้วต้องกู้เนี่ยมันจะผิดพรบหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับหลายๆคนก็บอกว่าเฮ้ย ก็ถ้ามันผิดเนี่ยทำไมนะครับ กกตเนี่ยถึงให้ผ่านเราต้องทำความเข้าใจนะครับว่าขณะที่เพื่อไทยยื่นอันนั้นไม่มีความผิดครับว่าเขาจะทำโครงการดิจิตอลวอลเล็ตโครงการเขาวัตถุประสงค์อะไรเขาก็บอกว่าวัตถุประสงค์เพื่อที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจสองเงินที่จะเอามาใช้ตามโครงการเอาเงินมาจากไหนเขาก็บอกข้อหนึ่งข้อสองข้อสามข้อสี่ก็ตามนั้นแน่นอนครับกกตก็รับเรื่องเอาไว้แต่ถึงเวลาทำจริงๆแล้วน่ะ ถ้าเกิดเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่รัฐบาลไม่ได้ทำตามที่ยื่นให้กกตอันเนี้ยไม่แน่ใจว่าผิดเงื่อนไขพรบหรือเปล่าแต่ตอนนี้ก็เขายังไม่ทำไงโครงการนี้ยังไม่ได้ทำยังไม่ได้แจกเพราะฉะนั้นเท่ากับว่า ถ้าไม่มีความผิดก็ยังไม่ได้มีความผิดอะไรเพราะยังไม่ได้ทำโครงการเลยแต่เมื่อไหร่ก็แล้วแต่สมมตินะครับว่ากู้เงินห้าแสนล้านมาได้จริงๆและเอาเงินห้าแสนล้านเนี่ยไปแจกนั่นแหละครับ จะผิดหรือไม่ผิดก็อีกเรื่องหนึ่งกกตคงออกมาเรื่องนั้นเพราะตอนนี้ถามว่ากกตจะมาจะดำเนินการอะไรได้ไหมไม่ได้แต่ถามว่าคนที่เขามาตรวจสอบเพื่อไม่ให้เกิดเนี่ยเขาเรียกว่าอย่าให้วัวหายและล้อมคอกเนี่ยเขาสามารถตรวจสอบได้เขาสามารถ ท้วงติงได้อ้างอิงได้แต่เขาไม่มีสิทธิ์ห้ามรัฐบาลไม่ให้ทำนะครับเขาไม่มีสิทธิ์ห้ามรัฐบาลไม่ให้ออกพรบนะครับ เขาเพียงแค่ท้วงติง ตั้งคำถามแต่ถ้ารัฐบาลมั่นใจในการบริหารของตัวเองว่าไม่ผิดก็ลุยเลยครับแค่นั้นเองครับสุดท้ายก็ต้องมารอดูครับว่าเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาทจะได้หรือเปล่ามีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเนี่ยอัปเดตให้ฟังครับ